สวัสดีครับ อยู่กับช่อง K Interest นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูคอนโดนะครับ คอนโดเนี่ยก็จะเป็นคอนโดของศุภาลัยพรีเมียร์นะครับอโศก นะครับ คอนโดเนี่ยจะเป็นห้องสตูดิโอนะครับ พื้นที่จำนวน 39 ตารางเมตรนะครับ ชั้น 12A วิวมสวนะครับ จุดเด่นของโครงการเนี่ยนะครับก็จะมีพื้นที่สีเขียวส่วนกลางนะครับร่มรื่นจอดรถได้ 65% นะครับ อันนี้ก็จะเป็น แผนผังของห้องนะครับ ห้องเนี้ยก็จะมีแบ่งแยกห้องน้ำนะครับ ห้องนอนนะครับ ห้องนั่งเล่นนะครับ แล้วก็ จะเป็น สัดเป็นส่วนชัดเจนนะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ ใกล้รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ MRT นะครับ เพชรบุรี ใกล้ทางขึ้นลงทางด่วน ป้ายรถเมล์สะพานลอย แล้วก็ที่สำคัญก็คือใกล้ท่าเรือนะครับ ท่าเรือคลองแสนแสบ ภายในห้องนะครับจะ ทำการ built-in ไว้แล้วนะครับ ก็จะมีตู้เสื้อผ้านะครับ ห้องนั่งเล่น ห้องครัว ตู้รองเท้า แยกเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ ระบบน้ำประปาไฟฟ้าแยกจุดนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยนะครับ จะเป็นคีย์การ์ด ติดกล้องวงจรปิดทุกชั้นนะครับ มีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสซาวน่าแล้วก็สวนหย่อมที่บนดาดฟ้านะครับ สนใจนัดดูห้องติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ ที่คุณอนุชา 0840216336 สวัสดีครับ
Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know?